สวัสดีครับ ผมนายตะวันวิทิลา เป็นตัวแทนทีมช่างสาขาโรจนะ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการตรวจเช็คความพร้อมก่อนใช้งานของรถไฟฟ้าแบบยืนขับ จะมีวิธีการและขั้นตอนอย่างไร เชิญชมตามคลิปวิดีโอดังต่อไปนี้ครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เรามาตรวจเช็คระบบไฮดรอลิก ตรวจเช็คสายไฮดรอลิกนะครับ ว่ามีการแตกลายงา ตรวจเช็ค ข้อต่อสายว่ามีอาการคาย หรือมีอาการรั่วซึมของน้ำมันหรือเปล่า แล้วเราก็มาตรวจเช็คพวกแป๊บไฮดรอลิกต่างๆนะครับ ว่าข้อต่อสายว่ามีอาการรั่วซึมของน้ำมันหรือเปล่า ข้อต่อแป๊บหรือว่าแป๊บต่างๆ มีอาการแตกหักหรือเปล่านะครับ ให้เรามาตรวจเช็คดู แล้วขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เรามาตรวจเช็คกระบอกไฮดรอลิก ตรวจเช็คชุดซีลว่ามีการรั่วซึมของน้ำมันหรือเปล่า แล้วต่อมามันมีกระบอกของเข้าออกนะครับ มันจะมีซีล กระบอกเข้าออกว่ามีน้ำมันรั่วซึมหรือเปล่า ต่อมานะครับ ให้เรามาดู กระบอกคว่ำหงาย ว่ามันมีการรั่วซึมของน้ำมันหรือเปล่า ชุดซีลกระบอกคว่ำหงายนะครับ ต่อมานะครับ เรามาทำการเช็คโซ่ เช็คความตึงหย่อนของโซ่ให้เท่ากันนะครับ เราจะเช็คโซ่ทุกครั้งให้เรายกงาขึ้นสูงจากพื้น 20-30 เซนติเมตร ให้เราใช้นิ้วทั้งสองข้างกดความตึงหย่อนของโซ่นะครับ ให้มันเท่าเทียมกัน แล้วเราก็มาเช็คงา ว่างามันมีความล้า ถ้างามันล้ามันจะมีข้างไหน ข้างของข้างมันจะต่ำกว่ากันนะครับ แสดงว่างาล้านะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้เรามาทำการเช็ค รางเสา ว่ามีการสึกหรอ หรือว่ามีความแห้งของคราบจาระบีหรือเปล่า ถ้าคราบจาระบีแห้งนะครับ มันจะเกิดทำการเสียดสี หรือมีเสียงดังได้ วิธีแก้ไขเบื้องต้นนะครับ ให้ทางลูกค้าใช้จาระบีเหลว ใช้ฉีดทาเบื้องต้นได้นะครับ หลังจากที่เราเช็คระบบสายไฮดรอลิก และข้อต่อแป๊บ แล้วก็ชุดกระบอกต่างๆแล้ว ให้เรามาทำการเช็คระบบ control ไฮดรอลิก ว่ามีอาการปกติ หรือว่าสลัก control มีอาการสึกหรอหรือหลวมหรือไม่นะครับ ให้เราทำการเปิดสวิตช์กุญแจเช็ค ว่าดูว่ามันปกติหรือเปล่านะครับ ให้เราตรวจเช็ค ให้เราฟังมอเตอร์ไฮดรอลิกว่ามีเสียงผิดปกติหรือไม่นะครับ ให้เราทำการตรวจเช็คว่าระบบไฮดรอลิกใช้งานปกติหรือเปล่านะครับ ให้เราตรวจเช็คดู ต่อมานะครับให้เรามาเช็คสภาพของยางรถ ให้เรามาเช็คสภาพยางนะครับว่ามีรอยปริแตกของล้อหรือเปล่า ให้เรามาเช็คน็อตกระทะว่ามีอาการคลายหรือมีการหลวมหรือเปล่านะครับ ล้อมันจะมีอยู่3แบบนะครับมีล้อหน้าล้อขับเคลื่อนแล้วก็ล้อประคองนะครับ ล้อประคองให้เรามาเช็คล้อประคอง ว่ามีการแปะ มีการฉีกของล้อหรือเปล่านะครับ ให้เรามาเช็คล้อหน้า เหมือนกันนะครับว่ามีรอยฉีกหรือรอยแตกของล้อหรือเปล่าแล้วก็เช็คน็อตกระทะนะครับว่ามีรอยหลวมหรือเปล่านะครับขั้นตอนต่อมานะครับให้เรามาเช็คระบบเบรกนะครับ ระบบเบรก มันจะมีแป้นเหยียบนะครับผ้าเบรกนะครับมันจะอยู่กับ ติดอยู่กับมอเตอร์ขับเคลื่อนนะครับ ให้เรามาเช็คความสูงต่ำของแป้นเหยียบครับว่าเบรกมันปกติหรือเปล่า ต่อมานะครับให้เรามาเช็คระบบไฟและสัญญาณเสียงต่างๆนะครับว่ามันมีการผิดปกติหรือเปล่า เปิดไฟดูนะครับ ถ้าไฟติดมันจะไม่ขาดนะครับ มีไฟไซเรนไฟหน้า ให้เราตรวจเช็คไฟเลี้ยวนะครับว่ามันติดหรือเปล่า แล้วมาเช็คแตรนะครับว่าเสียงดังปกติหรือเปล่านะครับ ต่อมานะครับให้เรามาเช็คสัญญาณถอยหลัง เสียงดังปกตินะครับ ต่อมานะครับให้เรามาเช็คระบบขับเคลื่อน เช็คระบบขับเคลื่อนนะครับว่ามันมีเสียงดังผิดปกติหรือเปล่า เราเช็คระบบขับเคลื่อนให้เราเช็คระบบของพวงมาลัยด้วยนะครับว่ามีอาการสั่นหรือว่าพวงมาลัยมีอาการล็อกหรือเปล่านะครับ ต่อมานะครับเป็นวิธีการดูแลรักษาแบตเตอรี่ ขั้นตอนแรกนะครับให้เรามาเช็คระดับน้ำกลั่น ว่ามีการเกินหรือมีการขาดหรือเปล่าถ้าน้ำกลั่นปกติ มันจะขึ้นอยู่ประมาณนี้นะครับ หรือว่าถ้าน้ำกลั่นขาดมันจะมีการแจ้งเตือน เป็นไฟแดงกระพริบนะครับอย่างเงี้ยเป็นน้ำกลั่นขาดครับ ขั้นตอนต่อมานะครับให้เรามาเช็ค สายแบตเตอรี่ เช็คปลั๊กแบตเตอรี่ว่ามีอาการอาร์ค หรือว่ามีอาการแตก หรือเปล่านะครับ ในการดึงปลั๊กแบตเตอรี่ออกนะครับ ให้เรานำมือทั้งสองข้างจับไปที่ปลั๊กเต็มๆนะครับห้ามจับที่สายนะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวสายจะหลุดมันจะเกิดการอาร์คหรือว่าช็อตได้นะครับให้เราดึงไปที่สายเต็มๆนะครับ เพื่อเป็นการถอด ของปลั๊กแบตเตอรี่ครับผมขอเน้นย้ำเรื่องน้ำกลั่นนะครับให้เราทำการตรวจเช็คทุกครั้งก่อนทำการชาร์จไฟทุกครั้งนะครับ ผมตัวแทนทีมช่างสาขาโรจนะขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ